ความเก่งไม่เป็นสองรองใครค่ะต้องบอกว่าสำหรับอีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงนะคะบ้านนากิติสิงหาปัดไม่ติดรู้อยู่ห่างสรยุทธ์สามสิบห้าเท่าค่ะสำหรับความเก่งที่บอกว่าไม่เป็นสองรองใครฐานะนั้นห่างกันสามสาิบห้าเท่าบ้านนากิติสิงหาปัดค่ะนอกจากไม่เคยติดรู้กินอยู่กลางดินแม้ถูกก็เรียกฝาแฝดสรยุทธ์ก็ตามถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศข่าวแถวหน้าก็ว่าได้นะคะสำหรับคุณกิติค่ะ เขามีอยู่ในวงการข่าวสารมานานถึง18ปีก็กระทั่งได้ก้าวขึ้นมาเป็นการผู้อัดข่าวอยู่หน้าจอโทรทัศน์จนที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะคุณกิติเองเป็นผู้ประกาศคนดังล่าสุดนี้ทราบไปว่านาที่ทำอยู่จังหวัดขอนแก่นก็ได้ทำมาสักพักใหญ่แล้วเป็นลูกหลานเกษตรกรเมื่ออายุมากขึ้นคงไม่ได้ใช้ชีวิตในเมืองเพราะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเคยคิดเปลี่ยนที่นาให้เป็นที่สวน และเมื่อทําเป็นเกษตรผสมผสานน้ําก็ต้องมาก่อนเอารถไปโฮมาทําสะฝนตกน้ําก็เต็มและน้ําอยู่ได้ทั้งปีสูบมารดน้ําต้นไม้ได้ยคุณกิติเกิดให้ฟังนะคะว่าก่อนเล่าต่อตอนทํานาปีที่ผ่านมากะไว้ว่าถ้าฝนไม่ตกดีเนี่ยจะสูบน้ำจากสะออกมาทํานาถ้าปีไหนกรมชลประทานปล่อยน้ํามาก็จะให้เอาน้ําเข้าเก็บไว้ในบ่อ ดีกับปล่อยไปเ,เปล่าคิดว่าการมีสระในไร่นาจะช่วยให้พ้นแล้งมีน้ำใช้ตลอดแถมเลี้ยงปลาได้ด้วยซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเรืงานที่รัดตัวทําให้ปีหนึ่งนั้นมาที่นี่ได้เพียงแค่2ครั้งส่วนบางปีก็แทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยซึ่งทําให้เขารู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันนี้แต่ครั้นจะทิ้งงานบางงานไปก็คงจะไม่สามารถทําได้พราด้วยความรับผิดชอบและหน้าที่นั่นเองค่ะ พร้อมกันนี้คุณกิติยังเล่าให้ฟังนะคะว่าอาชีพทําข่าวคือสิ่งที่เขาถนัดที่สุดเพราะมันคือการอยู่กับความจริงโดยเขาบอกว่าชีวิตเขานั้นก็เริ่มจากศูนย์ก็ว่าได้แล้วก็เริ่มจากครอบครัวที่ห่างไกลความเจริญเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้มีเส้นมีสายอะไรค่อยๆไต่เต้าจนมาถึงทุกวันนี้ได้ด้วยตัวเองเพราะว่างานนักข่าวเป็นงานที่ใช้ความสามารถตัวเองจริงๆแน่นอนว่า หลังจากที่คุณกิติก้าวมาอยู่ในครอบครัวข่าวของช่อง3แล้วนั้นสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองก็คือการแข่งขันที่รุนแรงค่ะเพราะว่าผู้ชายที่ชื่อกิติและสระยุทธอดีตก็เคยอยู่ในช่อง m o เดิร์นไนมาอยู่ด้วยช่องเดียวกันผู้ชายสองคนที่ฮอตเหลือเกินในวงการข่าวและแต่างมีความเป็นตัวเองสูงมีรูปแบบการน,นำเสนอข่าวและ คนดูเองชื่นชอบสูสีแบบเดียวกันแต่ถ้าหากพูดถึงความเก่งสองคนนี้ถือว่าไม่มีใครน้อยหน้าใครค่ะแต่หากพูดในเรื่องของฐานะแล้วนั้นเขาก็มีการนำเสนอข่าวมาว่าสรายุทธ์มีรายได้และมีเงินคลั่งที่มากกว่ากิติถึง3 5เท่าเรียกได้ว่าร่ำรวยจนนับเป็นตัวเลขแทบไม่ไหวเลยก็ว่าได้ละค่ะ